สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับรักแบบไม่พังด้วยพลัง EQ 31 วัน เปลี่ยนรักทั้งชีวิต ตอนนี้เป็นตอนที่ 25 ค่ะ ชื่อตอนว่าเลิก แล้วก็เริ่ม ซึ่ง การเลิกมันไม่ได้หมายความว่า เป็นการเลิกที่แบบเราจะต้องแยกจากกันนะคะ ก่อนที่ถึงจุดนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเลิกนิสัยบางอย่าง ซึ่งเรา อาจจะมีนิสัยที่ไม่พึงประสงค์กับการใช้ชีวิตคู่ค่ะ เราจะต้องเลิกนิสัยตรงนั้น เพื่อจะทำให้รักของเราไม่พังนะคะ แล้วก็ เริ่ม เราก็ ถ้าจำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ นะ เราก็เริ่มนิสัยดีๆก่อนนะคะ หรืออาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่มีคู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อาจารย์มองอย่างนี้นะคะว่า ในชีวิตคู่เนี่ย บางครั้งการเลิก มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะ เราอย่าไปเข้าใจผิด หรือบางคนอย่างเงี้ย พอเห็นเพื่อนของเราเลิกกับแฟนอย่างเงี้ย ก็ไปมองว่าอุ๊ยเพื่อนเรานิสัยไม่ดีหรือเปล่า หรือเธอยีนี้มันล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นคนที่ไม่เข้าใจโลกผ่านไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลิกไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ แต่มันเป็นทางออกที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้กลับมาเจอตัวเอง ได้มากลับมาตระหนักรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนมีค่ากับการคู่ควรนะคะ การเริ่มต้นใหม่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าแค่จะมีคู่คนใหม่นะ หรือไปคบกับใครอีกสักคนนึงอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ แต่มันจะหมายถึงการสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่จะทำให้เราเป็นคู่ที่ดีขึ้น เห็นไหมคะ ทั้งหมดเป็นแบบฝึกหัด ไม่ว่าจะเลิกหรือเริ่มนะคะ เลิกนิสัยอันไม่พึงประสงค์ แล้วเราก็เรียนรู้ที่จะสร้างนิสัยอันพึงประสงค์เพื่อให้รักมันไม่พัง เห็นไหมคะ นี่มันเป็นการเรียนรู้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราเรียนรู้เรื่อง EQ เนี่ย ตอนนี้หลายๆท่านที่ติดตามอาจารย์เป็นประจำเนี่ย อาจารย์ว่า แยกแยะได้แล้วแหละ นะคะ คนที่ EQ ดีก็จะแยกแยะได้ว่า ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังมีพลังบวกต่อใจของเราไหม คือมันดีต่อใจเราไหมนะคะ หรือ สัมพันธภาพอันเนี้ยเรารู้สึกคุณค่าของเรามันลดลงไปเรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกไม่มีความสุข หรือสัมพันธภาพอันนี้มันทำให้เราสุขภาพจิตเสีย มันจะช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ หรือบางทีเนี่ยถ้าการอยู่ต่อแล้วมันทำให้เราเจ็บมากกว่าความสุขของเราลดลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเลิกกัน มันคือการปกป้องหัวใจดวงน้อยๆของเรานะคะ การเริ่มต้นใหม่เนี่ยอาจารย์มองว่า มันต้องใช้ความกล้าไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดสินใจหนึ่งวันชุบชับอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ คน EQ ดีเขาจะพิจารณาจะไตร่ตรองจะทบทวนแต่ในขณะเดียวกันก็จะมองโลกตามความเป็นจริงแล้วก็จะเข้าใจโลกนะคะ เพราะฉะนั้น EQ มันจะทำให้เรามั่นใจว่าตัวเองมีค่าและกล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งที่ ควรจะเป็นและในสิ่งที่ดีกับชีวิตและจิตใจของเราค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเลิกกับคู่ของเรานะอาจารย์อยากให้ทบทวนที่จะเลิกนิสัยบางอย่างก่อนเพราะ เราควรจะต้องปรับปรุงตัวเราตรวจตราตัวเรานะคะทบทวนพฤติกรรมการใช้ชีวิตคู่ของเราว่าเรามีนิสัยการเป็นคู่ที่ดีไหม นะเดี๋ยวอาจารย์บอกให้ แล้วถ้าสมมติว่า จริงเรา นิสัยของเรามันยังไม่ค่อยเหมาะสมกับการที่จะใช้ชีวิตคู่เราก็จะมา เริ่มต้นปรับนิสัยเพื่อจะเลิกนิสัยแบบนั้นค่ะเห็นไหมคะนี่ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้รักไม่พังแต่ในขณะเดียวกันตัวเราก็ต้องคือทำอย่างการเขาเรียกว่ามีการยอมรับอะค่ะนะคะไม่ใช่แบบว่าถูกบังคับนะคะต้องอยากจะทำเองและอยากจะเรียนรู้ที่จะมีนิสัยใหม่ๆเพื่อที่ทำให้เรามีนิสัยของการมีคู่ที่ดีอะค่ะนะคะ นิสัยแรกเลยนะคะของการที่เราจะเป็นคู่ที่ดี ก็คือเราต้องฟังมากกว่าพูดค่ะ คู่ที่ดีเนี่ยไม่ใช่คู่ที่พูดเก่งนะคะ <laughs> เคยเจอไหมอุ้ยนะคู่ของเราพูดเก่งพูดแล้วจนเราไม่ได้พูดอย่างเงี้ยนะคะแต่คู่ที่ดีคือคู่ที่ฟังกันเป็น ฟังด้วยหัวใจฟังด้วยความเข้าใจ ย้อนกลับไปเปิดคลิปของอาจารย์นะคะ EQ ดีขึ้นได้ใน31วันมันจะมีเรื่องของการฟังนะคะลองไปย้อนฟังดูนะคะคลิปไม่ได้ยาวเลยค่ะแต่มันดีมากนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากนิสัยการฟังที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วนะคะ นิสัยของการเป็นคู่ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแสดงความขอบคุณ อย่างเสมอ แสดงความขอบคุณอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ไอ้คำเล็กๆคำว่าขอบคุณแต่มีโทนเสียงที่อบอุ่นนะคะขอบคุณจากใจ หรือการแสดงคำหรือการแบบการใช้คำพูดว่าเอ้ยดีใจนะที่มีเธอดีใจที่ได้ร่วมชีวิตกับเธอ คำเหล่านี้ มันมีคุณค่าทางใจมหาศาลเลยนะ มันช่วยประคองให้ชีวิตคู่มันไปได้เลยนะเพราะมันเป็นความต้องการซึ่งกันและกันและการเห็นคุณค่าของการมีอยู่ ของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะนะคะซึ่งอันเนี้ย ต้องมีนะนิสัยแบบนี้ต้องมีนะคะ นอกจากนั้นแล้วนิสัยการที่จะเป็นคู่ที่ดีอีกอันหนึ่งนะคะก็คือการเคารพพื้นที่ส่วนตัว ความรักจะยั่งยืนได้ค่ะเราต้องมีพื้นที่ให้เขาหายใจ มีพื้นที่ที่ให้เขารู้สึกปลอดภัยสบายเนื้อสบายตัว อันนี้จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจดูละว่าเราให้พื้นที่ส่วนตัวเขาไหมนะคะให้เขามีโลกส่วนตัวของเขาไหม แต่ก็ไม่ใช่กระเจิดกระเจิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างมันก็เหมาะสมพอดีนะคะ อีกนิสัยหนึ่งค่ะที่เป็นนิสัยของการเป็นคู่ที่ดีก็คือ การพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน มันไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นการเติบโตไปด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข แบ่งปันประสบการณ์ประคับประคองเหมือน1 บวก 1 เท่ากับ2อ่ะ เนี่ยและเนี่ยคือคุณสมบัติของการเป็นคู่ที่ดีนะคะแล้วส่วนใหญ่นะคนที่มีรูปแบบความสัมพันธ์แบบ1บวก1เท่ากับ2นะจะมีนิสัยแบบนี้แหละค่ะนะคะ ท่านใดที่ไม่เข้าใจว่า1บวก1เท่ากับ2คืออะไรเพราะเพิ่งมาเปิดคลิปนี้ย้อนไปฟังในคลิปที่2ของรักแบบไม่พังด้วยพลัง EQ นะคะลองฟังดูแล้วก็จะเข้าใจค่ะเพราะฉะนั้น พิจารณาดูนะคะว่า เราจะเลิกนิสัยอันไม่พึงประสงค์ ที่ทำให้รักพังไหมแล้วเรามาเริ่มนิสัยของการเป็นคู่ที่ดีก่อนค่อยๆเรียนรู้ค่ะนะคะค่อยๆปรับเราอย่าพยายามจะไปเปลี่ยนคู่ของเรามันเหนื่อย ปรับที่ตัวเราก่อนแต่ปรับด้วยความเต็มใจและนี่คือการ ปรับปรุงตัวเองนี่คือการพัฒนาตัวเองทำให้เราเป็นคนที่เรียกว่าทำให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เรารู้สึกดีนะและมีความสุขกับการเรียนรู้ในทุกๆวันอาจารย์ว่านี่คือความท้าทายนะคะ ทีนี้ แต่ตรวจดูแล้วเรียบร้อย เราก็มีนิสัยของการเป็นคู่ที่ดีนะแต่มันเป็นอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็รู้สึกสุขภาพจิตเสียไปเรื่อยๆเพราะดันมีแฟนเป็นนาร์ซิสซิสต์ นะคะหรือดันไปมีคนที่แบบว่ามันไม่เข้ากับเราเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เห็นคุณค่าเราเลย นิสัยเราก็ดีประมาณนี้แล้วตรวจดูแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพจิตเสียแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ดีต่อใจอยู่กันไป ก็สุขภาพไม่ดีทั้งสองฝ่ายนะคะ ทีนี้แหละ มันก็ต้องถึงจุดละที่เราจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ จากความรักที่พัง นะคะ สิ่งแรกต้องทำ อย่าไปมองมันล้มเหลวอย่าไปมองว่าฉันเป็นคนมีปัญหาในชีวิตอย่าไปมองว่าฉันนิสัยไม่ดีไม่เอาค่ะ ถือว่าทั้งหมดคือข้อเรียนรู้ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะให้อภัยตัวเอง และก็ให้อภัยคู่ของเราด้วยให้อภัยคู่ของเราในความที่ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้นะว่าการเป็นคู่ที่ดีมันเป็นยังไงนะคะ ให้อภัยตัวเอง อะไรที่ จบแล้วก็จบไป เป็นบทเรียน เป็นข้อเรียนรู้ ไม่ใช่เป็นตราบาป แล้วก็ไม่ใช่เป็นการมาตีตาว่า เฮ้ย เราแย่ ไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจแบบนั้นค่ะ และต้องสร้างนิสัยใหม่ที่รักตัวเองมากขึ้น ไปดูสุขภาพเลย สุขภาพตัวเองบกพร่องตรงไหนนะ ฟื้นฟูสุขภาพกายและใจ ฝึกสติ หาแรงบันดาลใจ ไปที่ชอบที่ชอบ ไปอยากไปเที่ยวที่ไหนให้ไปในที่ที่มันดีๆ ดีกับสุขภาพกายใจของเรานะคะ ทำอะไรในสิ่งที่ชอบ เรียกว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดใจต่อสิ่งใหม่ๆค่ะนะคะ ไม่ต้องไปรีบร้อน แต่เราก็ไม่ได้ไปปิดกั้นความสุขที่กำลังจะมานะ ทุกอย่างค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ความรักที่ดี มันไม่ได้วัดว่าเราจะต้องอยู่กับใครแล้วไปนานอยู่นานตลอดชั่วชีวิตนะ หรือจะต้องอยู่กับเขาคนนั้นนานนานมันไม่ได้วัดว่าเราต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งนานแค่ไหนนะคะ แต่ความรักที่ดีมันคือ ความกล้าที่จะเลือกคนที่ใช่ แล้วก็กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างไม่กลัวค่ะ เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต้องทบทวนและเป็นการบ้าน ถามตัวเองนะคะว่า วันนี้ ตัวเรา ควรจะเลิกนิสัยอะไรที่มันทำร้ายความรัก อันนี้เอาแบบนี้ก่อนเลยนะ เพราะเราต้องประคับประคองก่อนนะคะ และเราอยากจะเริ่มนิสัยแบบไหนที่จะทำให้ความรักครั้งใหม่ของเราไม่พังเหมือนเดิม ในกรณีที่เราจะต้องแยกย้ายนะคะ เอาล่ะ ลองทบทวนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์มาจนถึงวินาทีนี้เลยค่ะ แล้วพบกับอาจารย์ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ